วันนี้เด็กๆเดอะแก๊งมาช่วยช้างตกงานนะคะนี่ แม่แม่ช้างก็ยืนอยู่ในร่มนะคะหนึ่ง
ไม่คือ อยากเห็นโมเมนต์ไงอยากเห็นโมเมนต์บัวบานมีความรักอะไรประมาณนี้ แต่ผมมาว่าบัวบาน
อยู่มุมอยู่คนละร่มนะคะ
มีความรักกับควายเราเนี่ยไม่เจอกันเราจะว่าเราก็ร้องแต่ว่ากับแม่ช้าง
มีหลายร่มแยกย้ายกันอยู่นะคะเพราะว่าแดดด้วยนะคะ วันนี้
อยู่ปุ๊บจะตี คือใครบอกฉันเลี้ยงลูกแบบ อยากลูกฉันได้
เดอะแก๊งก็จะเริ่มร้อนแล้วนะคะ
อยากให้ก่อเรื่อง ไม่ตามใจ
มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับดีครับดีครับ ด่าว่าอะไรคะคุณเมลอน
แม่แม่ท่านไหนสนใจ
ด่าว่าประกองก็คือ
ผลไม้ช้างตกงานก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ของควานจอยได้เลยนะคะ
ลบ
มีขนมอะไรมั่งไปเลี้ยงช้าง
นี่มันต้องสร้างเคยกิน
ขนมไม่เขาหมดแล้ว
นี่ค่ะตอนนี้กำลังอยู่วังทะลุนะคะ
เคยกินนั่น
ขนมไม่มีแล้วนะครับขนม
เด็กๆเราก็เริ่มเริ่มร้อนแล้วนะคะนี่
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
นกกินดีเลย
ต้องรอรอเขาจัดออเดอร์มาให้
นิสารัตน์บอกค่ะเมนบอนอ
แม่ไทยเขาเลี้ยงลูกเลยใช่เขาเลี้ยงลูกดีไง ลูกเขาโตมานิสัยดีทั้งสองเชือกเลย โอ้โห ก็เข้าสิงเจ็บแอลอยู่บ่ เจ็บอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าแอลผมแข็งแรงครับ
นี่ค่ะ มีแม่ช้างแล้วก็น้องน้องช้างมีสองเชือกนะคะ ในกลุ่มช้างตกงาน ค่ะมี ผู้ใหญ่ใจดีค่ะนี่
เอ้ากินหนามได้เหรอบัวบาน บัวบานกินหนามครับ ให้บัวนวดเลย
มีผู้ใหญ่ใจดีมา
ก็จะ
เป็นแรงสนับสนุนให้
พาควานช้างไปเล่นน้ำ
ช้างตกงานด้วยนะคะนี่
ควานช้างผมถอดกางเกงแล้วนะ
ดาวดาวดาวไม่ดาว
นะครับอู้หูอยู่นะ ผมว่าจะประคองไงเลยพี่น้อง
คงไม่หมุนค่ะ
เดี๋ยวน้องติดปฏิต่อเลย
ตอนนี้คงไม่หมุนค่ะนี่ ไปช่องไหนก็หมุน
โอ้ เอาละครับเดี๋ยว จบไลฟ์สดก่อนนะทุกคน
หมุนหมดค่ะนี่มาค่ะมา
ไปดูท่าทีกันว่าจะพาควานช้างเล่นน้ำตรงไหนนะ เตรียมดูนะครับคลิปต่อไปจะพาควานช้างลงเล่นน้ำฮะ
เด็กๆเด็กแก๊งเราก็
โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเยอะๆทุกคนฮะ
อีกไม่นานนะคะก็จะพาเด็กๆกลับเพราะว่าอากาศร้อนด้วยนะคะ
เห็นควานช้างผม บางคนสามคนนะฮะสามคนเล่นน้ำแน่นอนเกี่ยวมองหนาว
มีหนุ่มบัวค่ะนี่
เกี่ยวเกี่ยวอะไรด้วย นะครับอย่าลืมอย่าลืมเปย์นะฮะอย่าลืมสนับสนุนนะท่านผู้ชม
ครับตรงนั้นมัน
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับผมมันไม่มีช้างโตไง ตรงที่เราไปเล่นกันแต่ว่าตัวนี้มันมีช้างโตเวลาเขาขับถ่ายออกมา
ต้องอยู่กับ ที่ที่ค่ะค่ะ คงจะอยู่กับที่นะคะ เพราะว่า
พอพอเดินรับไปเอาเอาของไม่สร้างกินแน่ขนมขนมเนี่ย
ถ้าเดินก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเน็ตจะหมุนนะคะ
ลงมาทางตะกร้าเลย
นี่ค่ะ แม่แม่ช้างเราแม่แม่ช้างตกงานนะคะนี่
ขอบคุณครับหรือยังครับ กินอย่างเดียวเลย
อยู่ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าหลบร่มนะคะนี่ รอรอออเดอร์จากแม่แม่นะคะนี่
เดี๋ยวมีโอกาสก็ยินดีนะครับบ้านดาว
แล้วก็อีกฝั่งนู้นนะคะนี่ในร่มไม้นะคะ ที่ศาลาริมน้ำนะคะ
พี่บัวพี่บัว
อยู่เป็นกลุ่มๆค่ะ เพราะว่า
บัวลูก
ร่มเราก็ ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็หลบๆกันเป็นบางที่ค่ะนี่
มาแล้วมาแล้วเลี้ยง
อ่าบางที่เราก็จะทำสเลมให้นะคะนี่
เอาไว้นั่นแหละ
มีสเลมทำเป็นร่มให้น้องช้างนะคะ
เขาจับบายบาย
แล้วก็แม่แม่ช้างค่ะนี่
เอาไว้นั่นแหละอุ้ยโอ้ดวงมายัง
บางตัวก็มีร่มนะคะ บางตัวก็ไม่มีร่มค่ะนี่
แม่นแม่น
อาควานควานมาเอาขนมมาให้เด็กๆหน่อย
แม่น
แล้วก็จะใช้ส
เลย
เอาไว้นั่นแหละ
เลมค่ะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอานำสเลมมาให้ ช้างตกงานทำร่มให้ช้างที่ไม่มีร่มนะคะ
ใส่หนึ่งวัตถุผิดไปเลยค่ะ
บางตัวก็อยู่กลางแดดค่ะ น่าสงสารนะคะ
ให้พี่บัวกินด้วยลูกให้พี่บัวกินด้วยอิ่มอยู่เราจะพาน้องดาวกลับบ้านก่อนนะเพราะว่าแดดร้อน
พ่อเลิน
ขอบคุณครับเอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปาก
อีกไม่นานค่ะ พ่อเลินก็จะ
เอากล้วยเข้าปาก
พาน้องดาวกลับบ้านนะคะ เพราะว่าร้อนค่ะ
อันนี้เอาขนมเข้าปากไม่ใช่เอากล้วยเข้าปาก
ได้ช่วยผ่านควานจอย ควานแม่
เอาขนมเข้าปากหน่อยลูกเอาขนมเข้าปากไม่ใช่ไม่ใช่เอาขนมเข้าปาก
ควานจอยบอได้เร็วแม่เขียวอย่าง ได้ผ่านควาน
โอนให้แม่
เอาขนมเข้าปากเอาขนมเข้าปาก
จอย ไปแล้วค่ะค่ะ
ของ
ขนมเข้าปากก่อนเร็ว
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
โอนให้แม่
นี่
ขอบพระคุณ
วอนแล้วก็
เอาอย่างเดียวเลย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ
เดี๋ยวก็
ครับ
ท่านเลยนะค
ส่งสลิป
เอ
ะ
ให้แม่วอ๊นด้วยนะคะ
ะเสียงเนี่ย
ที่มาช่วย แม่ช้างแล้วก็น้องๆช้างนะคะนี่
มันมันเหลือเยอะอะ
นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นช้างของควานจอยนะคะนี่
แดดร้อนมากเลย
อยู่ในร่มสามเชือกนะคะของควานจอย
ชื่นชื่นเอาขนมไปชื่นหน่อยเออ
มาเอาขนมให้น้องช้างเนอะ
ไป
มาเอาขนมให้น้องช้าง
อาจจะเดินไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวหนิดหลุดนะคะ
วันครับ
ช่วยได้ตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะ ตามกำลังค่ะ เราไม่ได้บังคับนะคะ
คุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้
วันวันวัน
กับช่องอุ้มบุญแฟมิลี่และก็น้องๆช้างขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอาขนมเข้าปากก่อน เฮ้ยเอาขนมเข้าปากก่อนจะพึ่งเอาขนมเข้าปากก่อนเร็วเออเอาขนมเข้าปาก
น้องบัวกับน้องดาวนะคะนี่
แม่ผู้ใหญ่ขอปิดไลฟ์สดก่อนนะคะเพราะว่าความร้อนสูงมาก
สวัสดีค่ะ ผีมามาผีมาจ้องไม่เขียวผีกระไดนี่
หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะหน้าจอมืดหมดแล้วค่ะพี่น้อง
ชัดไหมเนาะค่ะนี่
เดี๋ยวจะให้เด็กๆกลับก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้น้องดาวกับปีใหม่เดินทางก่อน
เนี่ยบ่เห็นเลย
อาจจะมัวมัวบ้างนะคะ
นะครับเพราะว่า
ทั้งไม่เขียวคือมัวมัวทั้งขุ่นมัวบนนอค่ะ
บัวของเรา ชื่นชื่นนี้ ออกเยอะนะครับ ต้องให้น้องดาวออกไปก่อนนะครับยังไงก็ทักไป ไอ ดี ไลน์ควานจอยเลยนะครับเพราะว่า ถือว่าแม่แม่ดาวนะครับเพราะว่าแม่ดาวตอนนี้กำลังช่วยงานนะครับควานจอยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ โอ้หนุ่มบัวกินขนมค่ะขนมจากแม่
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ควานจอยด้วยนะครับ
เอฟซีนะคะนี่
ท่านนะครับ วันนี้เราทำบุญครั้งยิ่งใหญ่มาก
นี่ค่ะ นมบัวอร่อยมากเลยนะคะ
ชอบอยู่แล้วเพราะว่าแม่ลีตามใจเอาแต่ขนม
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะนึกว่าไม่ชัดค่ะ บัวว่าอิ่มค่ะนี่
จะได้กินไม่ได้ยอม
ท่านน้องหลาย ควานจอยกำลังจะจัดออเดอร์นะคะจาก
ขอบคุณครับ
ที่แม่แม่
เอ๋
กำลังจัดอยู่ค่ะ ยังไม่ครบนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ
ผมมันได้มาเจอกัน เราอยู่บ้านก็ยินดีครับอยู่บ้านก็ยินดีมีโอกาสก็ไปเยี่ยมอยู่ที่บ้านก็ได้ ชอบขนมชอบมาก
เดี๋ยวควานจอยเขาใช้นกหวีดเป่าเลยนะคะนี่ <laughs> ใช้นกหวีดให้สัญญาณเลยนะคะ
เอาไม่เสียเที่ยวหรอกได้ถ่ายรูปกับน้องดาวแล้ว ได้คุ้มมากได้ทำบุญด้วยครั้งยิ่งใหญ่ด้วยได้ช่วยช้างตกงานด้วย
แม่บอลช่วยช่วยควานจอยทำการบัญชีอยู่นะคะ จากเยอรมันค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ จากเยอรมันไม่เขียวอันหมิ่นท่านเนประท่านเนด้วยค่ะ
ก็คิดว่าจะมาช่วย
เพราะว่า
ทุกอาทิตย์แหละไม่รู้ว่าจะช่วยได้แค่ไหน
แดดแรงด้วยค่ะ อาจจะ
ครับดูแม่ดาวหน้าดำคล้ำเครียดหมดแล้วมันเหนื่อย
มองไม่เห็นบ้าง ก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ยังไงเราก็ช่วย
นี่ค่ะควานจอยกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ กำลังจะจัดออเดอร์ของแม่แม่สั่งอยู่นะคะนี่
กลัวกลัวว่าแบบกลัวแม่แม่เขาจะแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยถ้าเขาไป
ขอบพระคุณมากค่ะ เอฟ ซี จากเยอรมัน
ใช่ครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ แล้วควานจอยนี่ผมว่าคือว่าแก
สองหนุ่มเพิ่นนั่งเฮ็ดหยังนอน
เออไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
การว่าสุดยอดมาเพราะว่าช้างจำนวนเยอะคนมาอยู่จำนวนเยอะ
สองหนุ่มเสือเพิ่นเฮ็ดหยังนอนเสือกระสิงนี่นอนเนาะ <clears throat>
โอ้บอกว่า
เมื่อยแดดค่ะนี่เมื่อยแดด
บัว
มันจะแย่งปากน้อง
ไปยังไงปากน้องนะบัว แบ่งแบ่งกันกินลูกแบ่งแบ่งกันกิน
ขอผมด้วยครับน้องบัวว่า
วานไปดึงมันทำไมมันกินเล็ก กินมันเล็ก แฮ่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 อย่าตีกัน
เด็กแก๊งน่ารักมาก
วาน
ขอบคุณค่ะ
ได้นะ ไม่ได้ดิวายไม่ได้ลูกไม่ได้
ไม่เอาพลาสติกไม่เอาไม่เอา ขอบคุณเด้อขอบคุณเอฟซี
ก้นจ่อยเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ค่ะจัด
ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับ
ออเดอร์ผลไม้ให้แม่ๆอยู่นะคะ ยังไม่ครบทุกเชือกค่ะ
ที่ร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ครับผม
ก็เตรียม จัดอยู่นะคะนี่
ปกติเลี้ยงแต่หมากับแมวเท่านั้น มาเลี้ยงช้างไง ยอดเงินนะ มกรา มกราสี่ หรือว่าหรือว่ากุมภาจะเบานิดนึง
บักดาวคือหนาฮักแท้
เกือบห้า ใช่ค่ะ
มีแต่แม่เอฟ
คือโอนโอนโอน
ซี มาป้อน ขนมอีกค่ะ
พอมานั่งไล่สรุปดู แต่ละวันมันรวมๆแล้ว
น้องดาวมีแต่แม่แม่มาป้อนขนมเลยนะคะ
หลัง
ไม่เป็นไรหรอกช้างไทยเราเหมือนเดิมนั่นแหละทำบุญกัน
เรากำลังจะเตรียม ขยายพื้นที่นะคะนี่ บางเชือกก็เอาออกมาไม่ได้นะคะต้องเอาอาหารไปให้กินเองเลยนะคะนี่ นี่ค่ะแม่แม่ช้างหลบร่มอยู่นะคะนี่ ควานจอยกำลังจะ เคลียร์อยู่นะคะนี่ ขยายเป็นวงกว้างเลยนะคะนี่ ตีวงรอบๆนะคะ แล้วควานจอยก็จะเป่านกหวีดกัน บางครั้งก็เป่าบางครั้งก็ไม่เป่านะคะนี่ แม่แม่เราก็หลบในร่มนี้ก็มีบ้างนะคะนี่ โอ้ส่วนฝั่งนี้ก็มีนะคะนี่ หลบร่มนะคะเพราะว่าอากาศร้อนกัน แม่แม่เราก็ช่วยกันทำผลไม้นะคะ แม่โมเมร้อนไหมจ๊ะ แม่โมเมไม่ร้อนค่ะเพราะว่าแม่โมเมอยู่บ้านนะคะสวัสดีทุกๆท่านค่ะที่ อ่านชื่อทันอ่านไม่ทันบ้างนะคะนี่ นี่ค่ะแม่แม่เราก็ จัดเตรียมผลไม้อยู่นะคะนี่ แม่วอนก็มาช่วยทางควานจอยนะคะ นี่ค่ะ ผลไม้เรามีแตงกวาข้าวโพดแล้วก็แคนตาลูปมันเจลกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะเริ่มแล้วนะคะนี่ อ้าวพร้อมแล้วนะคะ อ่าควานจอยกำลังจะเป่านกหวีดนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ อ้าวขอบคุณค่ะ นี่นะ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ อ้าวเป่านกหวีดเตรียมพร้อมค่ะข้าวกินได้เลยนะคะนี่ ใครมาถ่ายทำอะไรใน โอ้ <laughs> จากช่องใดบุค่ะนี่
จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
โอ้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ คนมาถ่ายจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะมี เอฟ ซี นี่ค่ะมีน้องน้องน้องช้างเราด้วยนะคะนี่ น้องช้างเรามีอยู่สองเชือกนะคะ อ๋อจ้าค่ะ ช่องแม่โมเมทองใช่ไหมคะค่ะใช่ค่ะช่องแม่โมเมทองนะคะ ชื่อช่องพังโมเมค่ะ นี่ค่ะอีกฝั่ง ขอโทษด้วยนะคะเน็ตหลุดค่ะหมุนหมุน ออกมาในที่โล่ง เราอยากให้แม่แม่เห็น การตีเป็นวงกลมนะคะนี่ช้างหลายๆเชือกนะคะนี่ อ๋อกินแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าช้างใหญ่นะคะ เขาจะกินได้มากนะคะนี่ ดีครับขอบคุณค่ะหมุนด้วยค่ะนี่เน็ตหลุดไปหน่อยเพราะว่าตีเป็นวงกลมกินเลยนะคะนี่ แม่เขียวไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะอาจจะสั่นไปบ้าง โอ้ยเน็ตหลุดละค่ะนี่ ใช่ค่ะคุณลุง คุณจุฑามาศช่องฟังมี เน็ตหลุดค่ะขอโทษด้วยนะคะ อ่าแมวก็เริ่มจะเข้าร่มนะคะเพราะว่า โอ้ยเหยียบตะกร้าพร้อมกัน <laughs> บางเชือกก็กินเร็วนะคะบางเชือกก็กินอย่างใจเย็นนะคะนี่ ไม่กลัวร้อนเลยนะคะ วันนี้เรามาช่วยช้างตกงานนะคะ ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจจะเลี้ยงแม่ช้างน้องช้างเราก็ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ควานจอยเลยนะคะ เขียวยืนนิ่งๆค่ะ ค่ะก็ว่าสั่นละค่ะเน็ตไม่เป็นใจเลยค่ะ แม่แม่เราเริ่มเก็บตะกร้าผลไม้แล้วนะคะนี่ ดึกแก๊งแล้วก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าอากาศร้อนน้องก็ร้อนนะคะ ร่มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนี่ น้องเริ่มร้อนแล้วนะคะนี่ ก็เลินใกล้จะพาน้องๆกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่ช้างเราก็หลบร่มกับแม่ เอฟ ซี นะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะนี่ เลี้ยงขนมน้องๆเด็กแก๊งแล้วก็แม่แม่ช้าง ใน ในวังทะลุนะคะนี่ นี่ค่ะ เรามาดู เด็กๆเด็กแก๊งเรากันนะคะนี่อากาศร้อนนะคะนี่ เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มห่างจากเด็กๆแล้วนะคะนี่ไปเรื่อยๆเลยค่ะร่ม เน็ตไม่เป็นใจอ้าว อ้าว ควานจอยมารับ อั่งเปานะคะ ผ่านควานจอยนะคะนี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่เมตตาอ่าช้างตกงานที่อยู่วังทะลุนะคะปันจอยก็ขอเป็นตัวแทนนะชาวช้างตกงานที่อยู่